ดูภาพแผนที่อากาศขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับให้คุณผู้ชมก่อนครับ
อืม นะ
อากาศวันนี้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขาพยากรณ์ออกมานะครับเราก็เห็นว่าพื้นที่สีแดง นะครับพื้นที่สีแดงที่เกิดขึ้นเอาแผนที่อากาศก่อนครับนี่ดูแผนนี้
ฮะ
นะครับภาพนี้เนี่ยอธิบายได้ว่าประกาศอุตุนิยมวิทยาพายุโซนร้อนกำลังแรงชบาฉบับที่10ลงวันที่2กรกฎาคม ทีนี้จากภาพนี้ผมขอคลิปที่เป็นภาพอากาศนะครับที่เห็นลมหมุนนะเอาภาพนั้นขึ้นมาประกอบครับเพื่ออ่าน
อืม
ข้อมูลของกรมอุตุนะครับ อันนี้ก็เมื่อเวลาตี 4วันที่2วันนี้พายุโซนร้อนกำลังแรงชื่อชบา
อืม
บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ที่ เอาว่าไม่ต้องบอกละติจูดนะความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง110กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้นะครับเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็ว17กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
คาดว่าในช่วง 2-3 กรกฎาคมจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีน นะประเทศจีนตอนใต้โดยไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย บินดูนะ
ดูสิมันไปนะ
ดูคุณผู้ชมดูนะครับดูเห็นว่า ลมเนี่ยมันถูกดูดเข้าไปที่ศูนย์กลางของพายุเห็นไหม
อืม
นั่นแหละศูนย์กลางของพายุไอ้ชบาอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับสีชมพูชมพูเลย
ไอ้ดอกไม้เนี่ยชบาน่าจะเป็นชื่อไทยนะ
นะ
เนี่ยมันดูดไปเห็นไหมมันดูดไปจากทางอ่าวไทยของเราเลยนี่นะ
<laughs> ครับ
มันดูดไปเลยไงดูดไปนู่นไปไหนไปเลี้ยงพายุ ไปเลี้ยงตัวพายุตอนนี้มันเป็นโซนร้อนถ้ามันพัฒนาต่อไปมันก็จะกลายเป็นอะไรไต้ฝุ่น
อืม ไต้ฝุ่น
แต่ถ้ามันไม่เป็นไต้ฝุ่นมันจะกลายเป็น
Depression
depression ลดลงมา
ครับ
จากพอมันขึ้นฝั่งเสร็จปั๊บจาก depression ก็จะเป็น หย่อมความกดอากาศ
หย่อมความกดอากาศ
จะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่คือพายุนะครับขึ้นฝั่งอ่าวไทยนี่ฝั่งทะเลจีนใต้นี่ก็เรียกว่าไต้ฝุ่นถ้าหนักกว่าไต้ฝุ่นเรียกว่าอะไรฮะ
ครับ ทอร์นาโดไหมครับ
ซุปเปอร์ไต้ฝุ่น
โอ้
ทอร์นาโดนี่มันต้องเกิดนู่นที่อเมริกา
อ๋อ
ทอร์นาโดจะไม่อยู่ในโซนนี้เวลาเขาตั้งชื่อพายุใช่แต่ว่าถ้ามันขึ้นฝั่งอันดามันเรียกพายุอะไรฮะ
ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเลย หนักเลยนะฮะ
ไซโคลน
อืม
ไซโคลนอยู่ฝั่งทะเลจีนใต้ฝั่งอ่าวไทยฝั่งนี้ไต้ฝุ่น
อืม
พอแรงสุดก็เป็นไต้ฝุ่นหนักสุดก็เป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่น
ซุปเปอร์ไต้ฝุ่น
ถ้าแรงกว่าซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเป็นอะไรอีกฮะ ซุปเปอร์ซุปเปอร์ไต้ฝุ่น
<laughs> อยู่ยังไงล่ะตอนนั้นนะเออ
เป็นซุปเปอร์ซุปเปอร์อะไรเนี่ยนะ
อืม
นะครับนี่ก็ที่เขาพยากรณ์อากาศออกมานะครับซึ่งไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงแต่การที่พายุมันดูดอะไร
อืม
ดูดลมดูดอะไรดูดความชื้นขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็จะมีผลทางอ้อมแหละต่อประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้นะครับที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนนะครับระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงนะครับพายุโซนร้อน ชบาบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน นะครับมีแนวโน้มจะเคลื่อนขึ้นฝั่งนะครับบริเวณประเทศจีนตอนใต้ช่วง 2-3 กรกฎาคมนี้ผลกระทบนะครับตกหนักนะ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกภาคใต้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 3 เมตร
ครับ
โดยเฉพาะอันดามันนะข้อควรระวังก็คืออันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
อืม
น้ำป่าไหลหลากส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน เอาอย่าออกจากฝั่งเลยนะไม่ต้องงดนะ
ใช่ฮะ
ไม่ต้องออกเลยเขาเตือน
อืม
ทีนี้ดูปริมาณฝนนะครับบินครับ
ครับ
ปริมาณฝนแต่ละภาค
ปริมาณฝนแต่ละภาคนะครับเริ่มตั้งแต่ภาคเหนือนะครับภาคเหนือเนี่ยฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่นะครับ
ครับ
ถือว่าสูงมากเช่นเดียวกับภาคอีสาน 70% ของพื้นที่เหมือนกันนะครับทีนี้อีกภาคหนึ่งที่ฝนตกเยอะๆเลยก็คือทางภาคใต้ครับภาคใต้ฝั่งอันดามันเนี่ยฝนฟ้าคะนอง70%ส่วนฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับ60%ที่เหลือก็มีหนักๆอยู่ที่ภาคตะวันออกแล้วครับที่เราได้เห็นแผนที่อากาศสีแดงๆเมื่อสักครู่นี้นะครับฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่รวมถึงภาคกลางนะครับภาคกลางเนี่ย40%ของพื้นที่พี่น้องชาวกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ60%ของพื้นที่โอ้โหโดยเฉพาะเมื่อวานนี้พี่ถนอม
ครับ
วันศุกร์เลิกงาน
เมื่อวานนี้ผมหยุดออกกำลังกายเลยต้องหยุดเลยอ่ะวิ่งไม่ได้เดินไม่ได้
แม่ จะวิ่งยังไงขนาดนั้น
ฝนเทลงมาหนักมาก
ครับ แล้วก็น้ำขังเจิงไปแบบทั่วเลยเมื่อวาน
กะเล่นฝนแล้วเมื่อวานเนี่ย คือฝนแรงมากนะ
ครับ
ฝนตกลงมาแรง
อืม
นะครับหลายพื้นที่ในกรุงเทพก็น้ำท่วมขังรอระบายเนาะ
อืมครับ
นะครับ น้ำท่วมขังรอระบายรอผู้ว่าด้วย
<laughs> เออ
รอผู้ว่าไปดูนะครับท่านก็ไปนะ
ไปช่วยแก้ครับ
อันนี้ก็เรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับกล่าวเตือนพี่น้องประชาชนไว้นะครับ
ครับ
กลับไปที่แผนที่อากาศวันนี้อีกทีหนึ่งนะเพื่อย้ำเตือนว่าอย่าได้ประมาทกับฝนฟ้าอากาศเตรียมความพร้อมกันสักนิดหนึ่งเพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน เมื่อเป็นช่วงหน้าฝนอะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม ครับ
3-4 วันก่อนแผนที่ประเทศไทยยังไม่มีสีแดงเลย
ใช่ครับ
2 วันมานี้มีสีแดง
อืม
นะครับมีสีเหลืองมีสีแดงเพราะฉะนั้นในพื้นที่สีแดงพื้นที่สีเหลืองฝนจะตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากถ้าฉุกเฉินขึ้นมาอาหารการกินเตรียมสำรองกันไว้นิดหนึ่งนะครับเพื่อความไม่ประมาทแล้วก็พวกไฟฉายเทียนไขไฟแช็กพวกนี้เตรียมไว้บ้างโดยเฉพาะท่านที่อยู่ในพื้นที่
อืม
ลุ่มต่ำนะครับพื้นที่ลาดเชิงเขาแล้วก็พื้นที่ที่น้ำมันรู้จักเราแล้วอ่ะ
ฮะ
แล้วมันมาหาทุกปีอ่ะ
มันก็จะมาอีกใช่
หรือไม่รู้จักก็เถอะบางทีมันก็มานะ
<laughs> เออมาไม่ทันตั้งตัว
มาหลังบ้านตอนมืดๆด้วยนะมันจะมากลางคืนนะ
ใช่ครับ เออและยิ่งถ้าบ้านใครรู้จักแล้วมันมามันเหมือนมาบ่อยมาจนรู้อะนะครับ
ผมรู้จักแล้วมาเยี่ยม
มาเยี่ยม
มาเยี่ยมมันไม่ได้มาเฉยนะ
ครับ
ทำความเสียหายมาด้วยเอาโคลนเอาดินอะไรมาด้วยนะ
มาพร้อมเลย